9 สมุนไพรแก้ปัญหาตัวเหม็นได้แบบง่ายๆ เพียงแค่ต้มน้ำอาบด้วยน้ำอุ่นเป็นประจำ รับรองได้เลยว่าช่วยได้ครับ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านสุขภาพหรือกลิ่นตัว เราขอแนะนำวิธีการเหล่านี้นะครับ สามารถช่วยคุณได้และคนที่คุณรักต้องแฮปปี้อย่างแน่นอน 1. ต้มน้ำขิงอาบเป็นประจำครับ สามารถช่วยระงับกลิ่นกายและแบคทีเรียได้อย่างยอดเยี่ยม 2. ต้มผงขมิ้นขัดกายมีประโยชน์มากครับ ในการช่วยบำรุงผิว ดับกลิ่นกาย และแก้ไขปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้าน 3. น้ำใบสะระแหน่ครับ สามารถช่วยดับกลิ่นกายและแบคทีเรียได้ 4. ครับ ใบพลูสรรพคุณพื้นบ้านสามารถช่วยดับกลิ่นกายได้ 100% 5. ใบฝรั่งครับ ใบฝรั่งนั้นเมื่อต้มน้ำให้เดือด ลองนำมาทาจักแร้ดูช่วยได้ทันทีเลย 6. ใบตำลึงครับ ใบตำลึงนั้นมีสรรพคุณในการดูแลผิวและกำจัดแบคทีเรียอยู่แล้ว แน่นอนครับว่าช่วยคุณได้แก้ปัญหากลิ่นตัวเหม็นได้อย่าง 100% 7. เปลือกมังคุดครับ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย 8. มะขามเปียกครับ ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นกายได้อย่างยอดเยี่ยม 9. สุดท้ายครับ มะนาว สามารถดับกลิ่นเหม็นได้ 100%